เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ไม่จริงอ่ะ พี่สำรวมออกจะแข็งแรงพี่สำรวมจะเป็นมะเร็งได้ยังไงอ่ะ
เป็นได้สิพลอยใส ไม่ใช่มะเร็งธรรมดาด้วยนะแต่สำรวมอะ เป็นมะเร็ง ในกระเพาะอาหาร
นี่ไม่ใช่เวลามาตลกนะสาธุ
เหรอ แล้วทำไมคุณเพิ่งซีเรียสอะพลอยใส ทำไมไม่พาสำรวมไปหาหมอตั้งแต่แรก
พี่สำรวมแล้วหมอว่ายังไงบ้างอะ
โอ้ยหมอก็แค่บอกว่า ถ้ามาถึงมือหมอเร็วกว่านี้ อาการก็คงไม่ลุกลามหนักขนาดนี้โอ้ยสำรวม ยังใช้ความสาวความสวยยังไม่คุ้มเลยต้องตายก่อนวัยอันสมควร
นี่ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจริงๆเหรอหมอเขาถึงได้ปล่อยให้พี่มาอยู่กับญาติแบบเนี้ย โอ๊ยฉันเป็นพยาบาลนะคะทำไมถึงไม่เอะใจเลยอะ พี่สำรวม ฉันขอโทษนะ ที่ฉันมัวแต่คิดถึงเรื่องแต่ตัวเองอะ
โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกพลอยใส ใครๆก็อยากประจบเจ้านายอยากได้หน้าพี่เข้าใจ
ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันมัวแต่คิดถึงแต่เรื่องประจบเจ้านายอ่ะฉันขอโทษนะ ขอโทษนะ
สำรวมนะเขาเข้าใจ ว่าใครๆก็ต้องคิดแต่เรื่องตัวเองทั้งนั้นต้องเห็นแก่ตัวทั้งนั้น
พี่สำรวม ฉันขอโทษนะที่ฉันเห็นแก่ตัวฉันขอโทษนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ไอ้เรื่องเลียแข้งเลียขาเจ้านายเนี่ยพี่เข้าใจ
โถแม่คุณ งามทั้งภายนอกและภายในเจ็บปางตายขนาดนี้ยังมีเวลามาเข้าใจมีเวลามาให้อภัยคนอื่นอีกโอ้ย แล้วคุณละพลอยใสเคยเข้าใจอะไรใครบ้างไหม
ฉันเข้าใจแล้ว พี่สำรวม ฉันจะพาพี่ไปตรวจโรงพยาบาลของฉันให้แน่ใจไปเลย
ไม่ทันแล้วล่ะ ปล่อยให้พี่สาวไอ้ที่เป็นมะเร็งคนนี้มันตายตรงนี้เถอะ
สำรวมสำรวม
เดี๋ยวนายเปียดมึงลอง confirm อีกทีได้ว่า พวกเรานี่มีแฟนเป็นน้องแตงกวาจริงๆ
ใช่ น้องแตงกวาเป็นกระถวย ก็กระถวยไงก็บอกกระถวยฟังไงเป็นกระถวย น้องแตงกวาชื่อ วิชัยยศ
ได้ยินแล้วเศร้า และที่บอกว่าอ้วนเป็นแฟนกับแตงกวาเนี่ยมึงจำได้แม่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไอ้กวนก่อน แล้วก็ไอ้เตียน ต่อไปก็เป็นไอ้เพชร หลังๆก็พร้อมกันเลย
นี่หมายความว่าพวกเราอะเคยกินน้องแตงกวากันอย่างตะกะตะกามเลยเหรอ
ใช่ ไอ้กวนนี่เด็กคนแรกเลย ต่อไปก็เป็นไอ้เตียน ส่วนไอ้เพชรนี่ เลย
เหรอ นี่จอดอยู่โรงเรียนเดียวกันอ่ะคุ้นบ้างไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่จอร์จก็เรียนเรียนเดียวกันทำไมจอร์จจำไม่ได้วะ
นี่ทำเป็นจำไม่ได้ไอ้จ๊อกมึงก็เคยยิงประตูน้องแตงกวาเหมือนกัน เฮ้ยอะไรหมายถึงว่าตอนที่มึงเล่นในสนามบอลมึงก็เคยยิงประตูกลาง
เฮ้ยแต่จอร์จยิงประตูใครอะจอร์จจำได้หมดนะเว้ย
จะมาจำได้ยังไงนักฟุตบอลเยอะแยะแค่มึงวิ่งอย่างเดียวก็เหนื่อย
เอ้าผ่านมาทำไมอ่ะ
คนจะไปรู้มึงได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยพอแล้ว จบ รู้มาตลอดเลยใช่ไหม ว่าแตงกวาเขาเป็น
ก็ แต่จำไม่ได้อะพี่
ไอ้จอร์จ มึงรู้ตั้งรู้อยู่ว่าแตงกวามันเป็นกระเทยทำไมมึงไม่บอกพ่อกู
โอ้โห เยอะอะ อยากจะบอกเหมือนกันแต่มันจำไม่ได้อะ
ไม่ได้มันนี่ดีจอก ดินนะโทษฐานที่มึงปล่อยให้กวงซึ่งเวลานั้นรอหาที่เปรียบไม่ได้ไปจีบกระเทยเหรอ แล้วอ้างว่าจำไม่ได้ใช่ไหมดีเลยเดี๋ยวกวงจะเตือนความจำให้มึงเราเริ่ม ไปไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อน ไม่อดหนอนบัตรเลี้ยงรุ่นก่อนเลยเฮ้ย
มันมีใครเอาหวดหนวนแล้วตีกันไว้โน่นแล้วจริงไหมหมอ
เดี๋ยวนะพี่ ผมว่ามันชักจะแปลกๆนะ เดี๋ยวผมมา
เฮ้ยฉันไม่น่าเชื่อคุณผีมาเลยอ่ะมัวแต่จะคิดจะประจบเจ้านายอ่ะฉันขอโทษนะฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรพลอยใส ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้ว
พี่สำรวมพี่สำรวมอย่าเป็นอะไรนะพี่สำรวม
พลอยใส
พี่สำรวม
พลอยใส พี่หนาวพี่หนาวเหลือเกินหนาว
ฉันเปิดพัดลมทิ้งไว้อ่ะ
สำรวมสำรวมโอ้ยโอ้ย
พี่สำรวม พี่สำรวม
เจ็บไหม
พี่สำรวมอย่าเป็นอะไรนะ
ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยพี่มองอะไรไม่เห็นพลอยใสพี่มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ฉันเอามือปิดตาพี่ไว้อะ
โอ้ พลอยใส ถ้าเกิดพี่หลับขึ้นไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีก พลอยใสอย่าลืมหาข้าวให้สำลีหาข้าวให้เพชรหาข้าวให้จอร์จกินด้วยนะ
ยังห่วงคนอื่นอีกอ่ะ
ทำใจเถอะนะพลอยใส
อะไรนะครับ
ถึงเวลาของสำรวมแล้ว สำรวม สำรวม
พลอยใสพลอยใสนั่น ทางช้างเผือกทางช้างเผือกพี่ไปก่อนนะพลอยใส
พี่สำรวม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 
สำรวม สำรวม ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะหนีไปไหนหนีไปไหนแล้ว
ไม่มีปัญหาจ้าพี่มาแล้วทุกคนหยุดเฮ้ยนี่ น้องอ้วอ้วจะกัด
เฮ้ยให้มาช่วยไม่ได้มาซ้ำ
โอ้โหชิชะช็อกกระดุกนี่ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอหลอกให้กินแตงกวาไม่เจ๋นมึงดีก็ไร
นี่ก็จอนบอกไปแล้วไงว่าจอนจำไม่ได้โอ้โหมึงยังหนุ่มยังแน่มึงจำไม่ได้ได้ไงทำไมเปียดมันจำได้
ใช่แล้วไอ้เปียดมันจำได้ถ้ามันจำไม่ได้มันจะพูดเป็นตุเป็นตะหนาดนี้ได้ไงวะ
นี่ไอ้เปียดมันจำได้ก็เรื่องของไอ้เปียดจอนจำไม่ได้ก็เรื่องของจอนพวกพี่กินแตงกวาก็เรื่องของพวกพี่สิวะ
โอ้โหพูดจาไม่รับผิดชอบเดี๋ยวก็พาไปแก้กรรมซะเลย
เสียเวลาหยุดดราม่าได้แล้วเติมมันต่อดีกว่าเว้ย
สวยแล้วไอ้จอร์จสวยแล้วพัฒนาช่วยมาหน่อยไหม
ไอ้กวง ไอ้ตันไอ้เพชรจำได้เปล่า
ไอ้นี่หน้าตาคุ้นๆมาขัดจังหวะกวงแบบนี้เติมไอ้นี่แทนเลยดีกว่า
เดี๋ยว นี่กูเอง
ไหนวะ
กูไหนวะ
เปล่า ก็ปูที่เปียดบอกว่าชื่อปลาไงเตียน
ก็ปูไงที่ส่งรูปสมัยเรียนลงใน Facebook มาให้พวกพี่ไงจำได้ป่ะ
นั่นไงปลา
ปู ก็บอกว่าชื่อปูชื่อปูตกลงจำได้ไหมเนี่ย
อ๋อ นึกออกละ
ไหนวะ
ไอ้เปียดเคยบอกเอาไว้ว่าไอ้ปลาเนี่ยนะมันชอบเลี้ยงปลาแล้วมันก็จับปลาแล้วมันก็มีบ่อปลาแล้วมันก็ตกน้ำตายไปกับปลา
ใช่
มันตายแล้วว่ะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา